สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องปฏิบัติการโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงชานกรุงปักกิ่ง ศาสตราจารย์เฉาจวินผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จทรงฟังสรุปว่าแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงเป็นชื่อเรียกเครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในปัจจุบันเริ่มใช้งานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์เพื่อการวิเคราะห์ตรวจหาคุณสมบัติของวัสดุในระดับอะตอมและโมเลกุลที่จะนำไปใช้ในการผลิตยาทางการแพทย์การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์เศรษฐกิจการแปรรูปอาหารและผลผลิตการเกษตรการวิเคราะห์โครงสร้างของวัตถุโบราณและโบราณสถานเป็นต้น ซินโครตรอนเป็นคำภาษาอังกฤษหมายถึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่ราวสนามฟุตบอลที่สามารถเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วใกล้ความเร็วแสงในท่อสุญญากาศวงกลมเมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนทิศทางไปตามแนวโค้งของท่อสุญญากาศเนื่องจากถูกสนามแม่เหล็กบังคับมันจะปลดปล่อยแสงที่สว่างมากหรือนั่นคือมีกำลังและความเข้มสูงมากออกมาเรียกว่าแสงซินโครตรอนซึ่งจะถูกลำเลียงแยกออกไปจากท่อสุญญากาศวงกลมออกไปใช้งานทางวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์คุณสมบัติระดับอะตอมและโมเลกุลของวัสดุดังกล่าวมาแล้ว นับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเรื่องผลิตแสงซินโครตรอนได้พัฒนาให้ก้าวหน้าจากรุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่สี่รุ่นที่หนึ่งเกิดขึ้นราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พลังงานอิเล็กตรอนราว หนึ่ง จิกะอิเล็กตรอนโวลต์เป็นรุ่นที่สร้างเพื่อวัตถุประสงค์ของการวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาคแต่นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีแสงซินโครตรอนเกิดขึ้นด้วยจึงแยกแสงนี้ออกมาไปใช้งานได้ รุ่นที่สองราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พลังงานอิเล็กตรอนราว หนึ่งถึงสอง จิกะอิเล็กตรอนโวลต์รุ่นนี้สร้างเพื่อผลิตแสงซินโครตรอนโดยเฉพาะและใช้วงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในการผลิตแสงซินโครตรอนก่อนนำไปใช้งาน รุ่นที่สามราวยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พลังงานอิเล็กตรอนมากกว่า สาม จิกะอิเล็กตรอนโวลต์เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่าแสงซินโครตรอนที่ปลดปล่อยออกมาเนื่องจากการเลี้ยวโค้งของอิเล็กตรอนในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในรุ่นที่สองนั้นยังสามารถทำให้สูงขึ้นไปได้อีกหากนำอุปกรณ์แทรกซึ่งเป็นแม่เหล็กไปวางไว้ในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนเมื่อผ่านเข้าไปในสนามของแม่เหล็กนี้จะเปลี่ยนทิศทางซิกแซกไปมาส่งผลให้แสงซินโครตรอนเข้มข้นขึ้นไปอีก และรุ่นที่สี่เป็นรุ่นปัจจุบันล่าสุดของโลกดังเช่นเครื่องแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงของจีนเป็นต้น พลังงานอิเล็กตรอนราว หก จิกะอิเล็กตรอนโวลต์รุ่นนี้ให้ความเข้มข้นของแสงซินโครตรอนมากกว่า สิบ เท่าของรุ่นที่สามโดยการใช้สนามแม่เหล็กบีบลำอิเล็กตรอนให้เล็กลงไปอีกส่งผลให้จำนวนโฟตอนต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ในหนึ่งวินาทีสูงขึ้นไปตามต้องการ ประการที่สองคือพยายามทำให้แสงที่ผลิตได้มีความถี่เดียวกันและอยู่ในเฟสเดียวกันให้มากที่สุด ประการที่สามคือแสงที่ผลิตมีลักษณะเป็นห่วงอยู่แล้วก็พยายามทำให้ห่วงนั้นแคบลงไปอีกสมรรถนะทั้งสามที่กล่าวมานี้ทำให้แสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่ใช้นำไปตรวจวัดพลวัตเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลอะตอมและอิเล็กตรอนของสสารย่านควอนตัมที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ จากนั้นทอดพระเนตรเครื่องแหล่งกำเนิดแสงซินโครตรอนพลังงานสูงซึ่งเป็นรุ่นที่สี่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเส้นรอบวงของวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนขนาด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุดสี่ เมตรเพื่อปล่อยแสงซินโครตรอนไปยังสถานีทดลองในการใช้ประโยชน์ปัจจุบันมี สิบสี่ สถานีและจะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง เก้าสิบ สถานี โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงนี้ทางจีนเปิดโอกาสให้นานาชาติรวมทั้งประเทศไทยเข้าไปร่วมใช้ประโยชน์ของแสงซินโครตรอนทันสมัยล่าสุดนี้ได้ด้วยเครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่สี่นี้นอกจากที่ประเทศจีนแล้วยังมีในประเทศอื่นเช่นสถาบันเดซี่เมืองฮัมบูร์กเยอรมนีสถาบันแห่งชาติอาร์กอนเมืองเลมองสหรัฐอเมริกาสถาบันริเคนญี่ปุ่นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติเมืองเชตันสหราชอาณาจักรเป็นต้นสำหรับประเทศไทยนั้นมีเครื่องรุ่นที่ สองทับสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาเปิดใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันขณะนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สร้างเครื่องรุ่นที่สี่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี จังหวัดระยองเพื่อรองรับการใช้งานในประเทศและภูมิภาคใกล้เคียง การพัฒนาแสงซินโครตรอนไม่เพียงแต่สร้างองค์ความรู้ใหม่เท่านั้นแต่ยังเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรมเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรมและสังคมยุคปัจจุบันและการยกระดับขีดความสามารถทางวิจัยของประเทศและโลกในอนาคตทั้งยังเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิติสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบิน ที จี หกหนึ่งห้า เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครมีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานนักศึกษาที่มาศึกษาและคนไทยที่พำนักณกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารพิเศษของท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งนายอูชวินที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนายฉัตรชัยวิริยเวชกุลเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพบกับบุคคลสำคัญของจีนเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพและกระชับความสัมพันธ์ไมตรีไทยจีนก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันในหลายด้านต่อไปได้ทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆของกรุงปักกิ่งอาทิด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่งวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางและหอสมุดกรุงปักกิ่งรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการศึกษาการพัฒนาคนเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่มั่นคง ด้านวัฒนธรรมที่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนและพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่งเห็นอารยธรรมของจีนที่รุ่งเรืองและยาวนานผลักดันให้ชาติก้าวหน้าตระหนักถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดตั้งแต่อดีตเพราะมีรากฐานที่แข็งแกร่งด้านวิทยาศาสตร์ที่โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงทำให้ทราบแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงของจีนเสริมความร่วมมือสองประเทศสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยและความร่วมมือโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนระหว่างจีนกับประเทศไทยของมูลนิธิชัยพัฒนาผู้นำเกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสามารถนำกลับมาพัฒนาชุมชนยกระดับภาคเกษตรกรรมไทย ทุกที่ที่เสด็จพระราชดำเนินมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศไทยรอบด้านและเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน